บางอย่าง choice นั้นจะก้าวเข้ามาเนี่ย คือถ้าคุณไม่อยากเลือก คุณจะถูก ดวงชะตาคุณบีบให้เลือกนะคะ เพราะว่าตามดวงชะตาคุณต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ถ้าคุณไม่เลือก คุณหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลง มันก็คือ จักรวาลเนี่ยก็จะต้อง นำพาคุณไปสู่จุดที่คุณต้องเลือกอยู่ดีนะคะ ช้อยคุณจะต้องเลือก เพราะว่ามันจะอยู่ในจุดแห่งความเปลี่ยนแปลง ดังนั้น keyword ในชีวิตของคุณทำในสิ่งที่คุณรัก แล้วคุณจะไม่หลุดกรอบจากดวงชะตาหรือเส้นทางแห่งความมั่งคั่งของคุณ คุณจะเป็นอะไรก็ตามที่เหมือนคุณ หมอจะใช้คำว่ายังไงดี Masterpiece หรือว่าจบปริญญาทางชีวิตของคุณน่ะ จบปริญญาทางชีวิตของคุณคือ ได้ ประสบการณ์นะคะ จากการที่คุณผ่านเรื่องราวหลาย ๆ อย่าง จากความเสียสละของคุณนะ จากการที่คุณทุ่มเท เมื่อก่อนคุณเป็นคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยการที่ทุ่มเทใจให้กับผู้อื่น คาดหวังความสุขที่จะได้รับจากคนอื่น แต่ท้ายที่สุดเนี่ย สิ่งที่คุณได้รับกลับมานะคะ คือการที่คุณได้เห็นความจริง คุณได้เห็นความจริงว่าสุดท้ายคุณนี่แหละที่จะเป็นคนที่รักตัวคุณเองได้มากที่สุด และคุณจะรู้ว่าในชีวิตของคุณเนี่ย ภายใต้สภาวะจิตใจจิตวิญญาณของคุณ คุณต้องการอะไร คุณอยากที่จะทำอะไร และตัวคุณในตัวตนในระดับจิตวิญญาณของคุณเนี่ย คือใครนะคะ ขออีกสักใบหนึ่งก่อนที่แม่หมอจะ ตีความตรงนี้ให้คุณ ที่แน่ ท่านที่วันนี้มาพบเจอคลิปนี้เนาะ ตอนนี้คุณอาจจะบอกว่า เอ้ย คุณพอละ คุณหลีกเลี่ยงละ เรื่องคู่ แต่คุณเห็นเนาะ เนี่ย คุณเห็นไหม เนี่ยค่ะ ราชินีกับพระราชาถือไม้เท้า และตรงนี้มีพระราชาถือเหรียญ แล้วก็มี9ถ้วย ตรงนี้มี2ถ้วย คุณมีเนื้อคู่นะคะ ในระดับ Soul Connection ที่ตามติดคุณมาจากอดีตชาติ เขากับคุณตามติดกันมาหลายภพหลายชาตินะคะ เขาเฝ้ารอที่จะเจอคุณ เมื่อคุณเจอเขาหรือเขาเจอคุณ พวกคุณทั้งคู่จะไม่มีวันที่จะคลาดจากกัน